ห่วย
<laughs> เอาแล้วครับแมปใหม่ก็กิ่งแก่นย่อนครับ
สั่งเลย กติกาไปกติกาไปก็ถ้าแตก
จะอะไรนักหนาวะ
อ๋อ
กูไม่ได้เห็นปืนตั้งแต่ยังไม่โดดตั้งหน่อย
อ๋อ ขอโทษครับเห็นใจกับพ่อแล้วโอ๊ยขอโทษฮะขอโทษข้างห้องนะฮะ เสียงดัง
ขอโทษกลางห้องไม่ได้ฮะเทคมีโฮมไม่ได้อยู่ในห้องนะ
ความดื้อที่ไม่นี่เป็นเด็กที่นี่
เดี๋ยว จานปลาค้อน2,000 damage อ่ะคุณมีไหม
หวดก้อนตอกตะปูนะเว้ย
เอามาคุณมาได้ไง
อ้ายพิมพ์สูตรเอาก็ได้เด้อก็ไปหาบ่พอ
คุณมาได้ไงวะ
เล่นโดนต้มไตได้หูว่า ระดับเซียนเลยจักแยง
นี่เสียลังเด็ด อยู่ข้างบน
สวยสวยสวย โอ้โห ของหลายเลยเลย
อืม
โคตรหลายเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
ไปหาแตกเลย เปิดเสาอะนะปืนไง
เออ
เออ มาหาแตกปืนเจียง
อ่า
อันเดไฟ
นี่ จะสร้างดีเว้ย
เนื้อ ชอบเล่นด่านนี้ไปไปไปเข้าวงวงไรดากเลย คำเฮียคำเฮียคำเฮียมา follow me follow me นี่ โอ้ปืนแดงครับแตกตื่นตกใจไงนึกว่า ฝั่งเรามันได้ทำเป็นสีอื่นเนี่ยสีเขียวก็ดีแบบสบายตาแดงครับแตก เบิ่งเหลือมือว่าของศัตรูผมต้องส่งเรื่องไปนะต้องเรื่องไปบขสเพิ่มคิวรถอีกนี่
มี ตดเต็มจอยแล้วน้ำลายเต็มจอยแล้วขายต่อไหมพี่มอส
เออหอย ว่าขี้เดียดโควิด
โอ้ยโควิดยุคไหนเนี่ยช่วงนี้เขาคุยแต่เรื่องเศรษฐ
เอานี่เขยาวครับนี่ครับนะ
ผมกลัวคนมากเลยตอนเนี้ย
มาก่อนได้ก่อนนะครับนี่มาก่อนได้ก่อนได้โปรโมชั่นเนี่ย มาก่อนได้ก่อน มาจากกสิได้ตะกี้ไข่ล่ะครับมา
เข้าสควอตแล้วอ่ะ เราเข้าวงกันไหมหรือยังไง
ก็วงไปครับพี่ ตักบาท ใบใหม่
ตรงนู้น
แม่น
เอ้ยอย่ามาบ้านผมโอ้อย่ามาออกไป ออกไป
นัดละร้อยเลยเดี๋ยวนี้
คุณเหม็นเหม็น
ง่ายใส่เมียดบ่ปิ่น หึ โอ้ มัน โอ้ โอ้ มาเสียแต่ปืนไง
ไม่ผมไม่ได้เล่น
นี่
เล่นตัวโลบ้าไงคุณลืมแล้วเหรอ
โอ้
ไปไงล้มหนึ่งละ
บ่แตกบ่แตก
ข้างบ้านข้างบ้าน
โอเค
บนหัว
โอ้ยหมูมันมาไอ้พวกแมตตีไหมเอาหน้าเตือหน้าเตือ
ใช่ใช่ถอยมาได้ปะ พี่วัดถอยมาได้ปะพี่วัด พี่วัดถอยมาได้ปะ
กำลังไป
ใส่ทำไม
โอ้ยเนาะ
ใส่ทำไม
ไล่ดีละ ปรากฏแค่ปืนเลย เอามันมาเอามันมา แจกเครื่องหัว
ดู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 
อย่างครับ โอ้ยครับผมไปก็ได้โอ้หลายหลาย
อย่าขึ้นไป
กูก็ดีมัน
น็อก
เออเดี๋ยวเราเออ เอาหมดโอ้ย
มันมีหมอนะ
แอดนั่งอยู่แอด
เออ อากาศโต้ได้เลย ไปไปไป เป็นกำลังทำภารกิจเพื่อชาติ
ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน
ลงทุนเต็มเปล่า
เข้าวงเข้าวงเข้าวงมาแล้วมาแล้วเข้าวงครับ หลังคาเหรอ เนี่ยมันไม่ขี่หลังคาทั้งคนอ่ะ
เราต้องเข้าวงต่อนะเราไม่ได้อยู่ในวง
ใช่เราต้องตอดไปอีกตรง
รถเต่าขายไหมคะ
ทางใดวะ ทางใดทางหัวเลยได้บ่ อืม ก็ซื้อดอกรถเต้าซื้อแตรถโจ๊ก
นี่ เน่รถจก
เนี่ย
จกยังล่ะ
นะ บ้านป้อมมือรถโจ๊กนี่
จกยังล่ะ
ไปจกหัวใจเอาไปให้เจ้านี่
เอ๊ะจกยัง
ตรงไหน โอเคโอเคตัวเดียว
Fucking idiot.
ตีทางนู้น
ก็ใส่แล้วในหัวกลางหลายๆกลางหลายๆจะได้ยิ่ง เออ กลางกันไปทางมันนะหัวหน้าเออกลางเขาแตกเรียงกลาง เออ คนละเรื่องเป็น มันเปิดเสาเลย ก็บา
เราเข้าวงไหม
อันตีอยู่ตรงนู้นนะ
ใช่
เฮ้ยหลัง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 
เดี๋ยว
โอ้สัตว์
ธนูเป็นและธนู
โอ้ยส่วนผมจะหมดระหว่างไม่เห็น
ธนูเก้าหา
แบตผมยังเยอะ
มันมีหลังอยู่
ไอสัตว์เหลี่ยมแค่นี้ก็ยิงกูโดน
โอเคเพ่ง เอาแป๊บ ครับครับ โอ้ยห้าขวดธนู เดี๋ยวสองเออมันอยู่บักเอโค บักออกเกนเดี๋ยวสองตัวนี่เลย เออมันเออเอโคเงาไหม เอออันนี้นะ โอ้ยปืนนอนบ้าหลับ เออปืนนอนหลับเดี๋ยวดู
เอา
ปืนหาย
ไอ้ลมพัดแตกดิ
เอ้า มาตามให้เลยมาตามมันหมอมาสูบเลย
อ๋อ
นั่นจังวะ
เออจากแนวเขาต้องเรียนรอบครอบเลย
โอ้ยปัดรังควาน
เออเป็นหมอมาสูบเรียบร้อยกรีดเป็นหมอไงมันหลม
ปัดรังควาน
แต่ยังเกลียดแต่ยังเกลียด
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.